สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องบอกว่าเป็น อี พี มาชวนคุยเรื่องสัพเพเหระนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านมาครบ หนึ่ง เดือนแล้ว แล้วก็ทำงานนะคะ จากที่บ้าน แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ นอกจากไปเดินช้อปปิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สร้างความบันเทิงให้กับชีวิตในช่วงนี้นะคะ มีอยู่ไม่กี่อย่างเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเดินตลาดค่ะ ซึ่งการเดินตลาดของเอมนะคะ ก็จะเป็นการเดินตลาดออนไลน์ ซึ่งถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย เพราะว่ามันคือตลาดออนไลน์ของมหาลัยต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่เป็นผีนะคะ เฝ้าอยู่ในจุฬา Marketplace แล้วก็มอทอธรรมศาสตร์และการฝากร้านนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความบันเทิงที่ไม่สามารถหยุดไถได้เลยนะคะ ไถทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราเห็นความหลากหลายในตลาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจมาก แล้วมันก็นำไปสู่การพบเพื่อนเก่านะคะ รุ่นพี่พี่รหัสอะไรที่แบบ โอ้โห เรา ไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้คุยกันนานมากๆแล้วนะคะ แต่เรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือของกินในตลาดนั้นหลากหลายและมากมายนะคะ หลังจากที่อดใจนะคะไม่ซื้อหลายวันในที่สุดนะคะ เราก็เสียตังค์ให้กับอาหารหนึ่งนะคะ ก็คือสาคูต้น ซึ่งช่วงนี้คือฮิตมากๆนะคะตอนแรกก็รู้สึกว่าเออสาคูต้นก็ดูธรรมชาติดีนะคะ จนพอได้ซื้อนะคะ รวมตัวซื้อไปหนึ่งอย่างปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็นว่าได้คุยกับคุณน้องนะคะ ที่เป็นเอ่อคุณแม่ค้าเนี่ย อ๋อ ต้องบอกชื่อร้านก่อน ร้านชื่อสาคูพัดลุงนะคะ คือน้องน่ารักมากแนะนำดี เพราะว่าเอมาไม่เคยทำเมนูสาคูต้นมาก่อนเลยนะคะ น้องก็มีการส่งสูตรนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้มาให้ ซึ่งผลนะคะออกมาดูดีมากนะคะ เมนูแรกที่เอมทำก็คือสาคูเปียกมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวโพด คือออกมาคือหน้าตาเหมือนนะคะ หน้าตาถูกระเบียบมาก ก็ใครอยากจะเห็นนะคะ ก็ลองไปดูที่ Twitter ของ Keep Me Busy Podcast ได้เลยนะคะ อันนี้คือภูมิใจในตัวเองมาก แล้วก็พอทำได้นะคะ เราก็เลยไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับสาคูต้นนะคะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าสาคูต้นเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์ตั้งแต่แบบปลายยอดจนถึงรากนะคะ ก็คือเหมือนใช้ได้ทุกส่วนของเขาเลย แล้วก็ที่น่าสนใจมากๆก็คือเขาบอกว่าเป็นพืชอเนกประสงค์อย่างที่เอ็มบอกเนาะ ยอดสาคูเนี่ยเอาไปทำแกง รากเขาทำยาได้นะคะ ลำต้นเนี่ยเอามาทำแป้งที่เราเรียกว่าแป้งสาคูต้นเนี่ยนะคะ ก้านเนี่ยเอาไปทำไม้กวาด แถมนะคะ ไม่ว่าพื้นที่ไหนที่ปลูกเจ้าสาคูต้นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าน้ำจะไม่มีวันแห้ง เพราะว่าเขาทำหน้าที่คล้ายกับฝายเก็บกักน้ำนะคะ สาคูต้นเนี่ยกว่าจะใช้งานได้ก็ประมาณ แปดถึงสิบ ปีนะคะ แล้วก็ล้มมาใช้ ซึ่งกระบวนการกว่าจะได้มาเนี่ยมันยากลำบากมากนะ ดูจากขั้นตอนแล้วมันค่อนข้างซับซ้อน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วสาคูต้นน่ะมันแตกต่างจากแป้งสาคูปกติที่เรารู้จักกันยังไงนะคะ แป้งสาคูที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือทำมาจากแป้งเข้าใจว่าเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มาผ่านกระบวนการทำให้มันเป็นเม็ดเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มาต้ม อันนั้นคือสิ่งที่เราคุ้นเคยเนาะ ทีนี้เอ็มรู้สึกว่าแป้งสาคูต้นมันเป็นงานคราฟต์มากๆเลยนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะโค่นลำต้นนะคะ ตัดเป็นท่อน แล้วเขาก็เอามาฝนนะคะ ฝนเอาเนื้อไม้ออกด้วยเล็บแมว ซึ่งมันอุปกรณ์แบบเป็นรูๆนะคะ แล้วก็ฝนฝนฝนออก อันนั้นคงเป็นแบบเครื่องมือที่ค่อนข้างจะ traditional นิดนึง แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้น่าจะใช้เครื่องขูดมะพร้าวนะคะ มาช่วยทุ่นแรงเพราะว่าเร็วกว่า แล้วก็เขาก็ต้องเอามาตำนะคะ คั้น แล้วก็กรอง ตั้งหลายน้ำเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นเจ้าเจ้าสาคูต้นเนี่ย เอ็มก็รู้สึกว่าเออ จริงๆแล้วเมนูสาคูต้นเนี่ยเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปราศจากสารปรุงแต่งเนาะ แล้วเนื้อสัมผัสของเขาอะค่ะ ตอนที่รับประทานเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนไข่ปลาหนึบๆ อืม แล้วตอนนี้นะคะ เรียกว่าโด่งดังเป็นวัตถุดิบสำหรับชาวรักสุขภาพทั้งหลายนะคะ หลายประเทศเริ่มมีความแบบศึกษาจริงจังนะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะปลูกได้ไม่ดีเท่าเรา เพราะว่าบ้านเราร้อนชื้นเนาะ ก็เหมาะที่จะปลูกทางภาคใต้แหละนะคะแล้วจะบอกว่ามันไม่ได้ทำแค่สาคูเปียกเท่านั้นนะคะ ด้วยฝีมือเราเรามีเท่านี้นะคะ เราก็เลยทำได้เท่านี้เท่านั้นเองนะคะ แต่จริงๆเนี่ยน้องน้องคนขายนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปทำเอ่อสาคูไส้หมูก็ได้นะคะ เอาไปทำหยกมณีนะคะ ที่ช่วงนี้กำลังฮิตอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆเอาไปน่าจะใช้แทนแป้งได้หลายๆเมนูเลยนะคะ อันนี้ก็ลองไปดูว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ เอ็มรู้สึกว่าทำแล้วเออดูดีนะคะ มีชาติตระกูลมากๆนะคะ แล้วแถมพอทำแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าที่บ้านอยู่กันไม่กี่คน พอทำแล้วเนี่ยก็แบ่งไปใส่บาตร ต้องบอกว่าบรรยากาศของการทำอาหารเพื่อไปใส่บาตรอะค่ะ มันค่อนข้างจะห่างหายจากชีวิตเอมไปพอสมควรเลยนะคะ ปกติก็ที่ออฟฟิศเนี่ยก็จะมีพระนะคะ ท่านหลวงตาท่านมารับบาตร แล้วเราก็ซื้อกับข้าวในแคนทีนเนี่ยนะคะ ไปใส่บาตรท่าน ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวหรืออะไรไปถวายนะคะ ทีเนี้ยพอเราอยู่บ้านนะคะ เราไม่ได้แบบอะไรมากมายใช่ไหมคะเราก็เลยมีเวลานะคะ หลังเลิกงานแม้ว่าจะ สองสาม ทุ่มก็ตามเนี่ยนะคะ ก็ยังพอมีเวลาที่จะไปทำกับข้าวนะคะ สำหรับตอนเช้าบ้าง ตอนกลางวันบ้าง แล้วก็ยังมีเวลาไม่ต้องเดินทางไปออฟฟิศนะคะ ก็สามารถขับรถนะคะ ไปถวายอาหารที่วัดได้โดยที่เป็นอาหารที่ทำเองนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยภูมิใจนะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ทำขนมจีนนะคะ แกงเขียวหวานไก่ไปถวายพระค่ะ แล้วก็ทำขนมเองนะคะ ไปถวาย ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกอ่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ ปกติเนี่ยเราก็เอาง่ายแล้วก็คือแวะร้านต่างๆ แล้วก็ไปถวายท่านนะคะ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเราทำด้วยใจ แล้วก็ฝึกสมาธิได้ฝึก skill ของตัวเองนะคะ แถมยังได้ไปใส่บาตรสร้างบุญต่างหาก ซึ่งรู้สึกว่าสิ่งนี้มันห่างหายไปจากชีวิตเราพอสมควรนะคะ การที่ได้กลับมาอยู่บ้านนานๆนะคะ เราก็เริ่มหวนถึงวิถีที่เราเคยเคยมีเคยอยู่นะตอนเด็กๆเนี่ยคุณป้าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องทำกับข้าวเตรียมใส่บาตรในวันรุ่งขึ้น ซึ่งอันนั้นเราเห็นเป็นภาพชินตา แต่ว่าตอนนี้คือมันค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วพอเรากลับไปเหมือนตอนที่เราทำตอนเด็กๆนะคะ กับคุณป้าคุณแม่หรือว่าคุณยายอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออดีรู้สึกภูมิใจรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้บุญกว่าปกติ ปกติเราก็คือใช้เงินนะคะ ในการซื้อไปใส่บาตร อีกอย่างหนึ่งก็คือเรารู้ว่าน้ำตาลน้ำปลาที่เราใช้อะมันเป็นของดี เพราะว่าเราทำกินเองยังไงนะคะ เราก็เอาไปถวายท่านแบบนั้น เราก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้รักษาสุขภาพพระสงฆ์ด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ว่านี่คิดเองค่ะ อีกตลาดหนึ่งที่อยากจะบอกว่าภูมิใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นความหวังหนึ่งเดียวในการออกจากบ้านของเอมนะคะ ก็คือการเดินตลาดสดนะคะ ต้องบอกว่าแถวบ้านนะคะ คือไม่มีตลาดสด ปกติเวลาที่เราจะซื้อพวกของใช้หรือว่าของสดอะค่ะ ก็คือการเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ได้ดัดจริตแต่แถวบ้านไม่มีจริงๆนะคะ ก็จะเป็นการเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากไปเดินตลาดและอยากไปเดินตลาดสามย่านนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เขาย้ายตลาดไม่เคยไปเดินเลยนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ไปเดินตลาดสามย่านใหม่ ซึ่งแบบเป็นการเปิดหูเปิดตามากๆเลยนะคะ คือหลายคนอาจจะเคยไปเดินแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นความสุขหนึ่งเดียวของเราคือแค่ไปเดินตลาดสดนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้คุ้นเคยแล้วเราก็ไม่ได้เดินตลาดสดมา น่าจะหลายปีมากๆแล้วนะคะ น่าจะ สี่ห้า ปีได้ละ ก็เลยแบบพอไปเดินตลาดสดนะคะ ปกติค่ะแผงผักนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีเขียนว่านี่คือผักอะไรนะคะ เราไม่ต้องคิดเองสะระแหน่โหระพากะเพราอะไรเงี้ยค่ะ ไม่เคยแยกออกอยู่แล้วนะคะ พอต้องไปสั่งเองแบบไปเลือกเองก็จะแบบงงนะคะ แล้วก็ปล่อยไก่ค่ะทุกคน เอ็มก็ไปหยิบผักอันนึงมาแล้วก็บอกว่าใบเตยเท่าไหร่คะ คนขายก็งงนะคะ แล้วคนขายก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ใบเตยจ้ะ อันนี้กุ้ยช่ายนะคะ ก็เรารู้สึกว่าโอเค นี่ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่นะคะ พอจะมีความรู้เรื่องพืชผักมาบ้าง ก็ยังมีความหน้าแตกนะคะ แต่มันได้พัฒนา skill อย่างหนึ่งก็คือการได้เรียนรู้พืชผักที่ไม่ต้องแปะชื่อ แต่ว่าการมีบทสนทนากับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสามย่านก็น่ารักมากนะคะ เอาอะไรหยิบเท่าไหร่ ซึ่งความแปลกใหม่ก็คือโดยปกติเวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้าหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะคะ เขาก็จะแพ็คแพ็คแพ็คของให้เราเรียบร้อยแล้วอะเนอะ ก็ยี่สิบบาท สามสิบบาทก็ว่าไป อันนี้คือเราไม่อายที่จะบอกเขาว่าพี่คะขอมะกรูดห้าบาท เออ ขออันนี้สิบบาท ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินกำเงินไปแบบไม่กี่ร้อยบาทเราได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ แถมอันนึงที่ประทับใจก็คือปกติเนี่ยเราก็จะซื้อของสดพวกเนื้อสัตว์อะไรหรือว่าสัตว์ทะเลนะคะที่เป็นซีฟู้ดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ซื้อแบบที่เขาแพ็คๆมาแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบความ Amazing ก็คือว่าไปซื้อปลาแซลมอนนะคะปกติในห้างปลาแซลมอนแพงมากเวลาซื้อมาชิ้นเล็กๆชิ้นนึงก็แบบมีสี่ห้าร้อยแล้วนะคะอันเนี้ยคือได้เหมือนแบบแล่มาครึ่งตัวนะคะประมาณแปดขีดเนาะก็แปดร้อยบาทแล้วก็เขาก็หั่นเป็นชิ้นให้ซึ่งเราแบบแบ่งรับประทานได้แบบห้ามื้อซึ่งเราเออเฮ้ยคุ้มมากนะคะแล้วก็กุ้งตัวเขื่องๆเลยในราคาแบบ สองถึงสามร้อย บาทนะคะเนื่องจากคนที่บ้านไม่ไม่เยอะนะคะก็ไม่ได้ซื้อเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออพวกเนี้ยมันก็เอามาแบ่งเป็นถุงๆนะคะเขาน่ารักมากก็คือเขาแบ่งเป็นถุงๆแล้วก็ให้เราแบ่งทำอาหารแบบเป็นมื้อๆนะคะคือขยะเยอะนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามจะใช้ถุงซ้ำนะคะแต่ว่ามันสะดวกมากแล้วมันก็เก็บได้นานนะคะอันนี้ก็น่าจะสองอาทิตย์ละยังไม่หมดเลยนะคะปลาก็รู้สึกว่าเออพวกนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอาหารเพราะว่าเราต้องคิดก่อนว่าเอ้ยอาทิตย์นี้เราออกไปได้หนึ่งวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรแล้วก็จะเตรียมวัตถุดิบสำหรับหนึ่งสัปดาห์นะคะซึ่งไอ้ปลาแซลมอนก็มาเป็นต้มยำแซลมอนน้ำใสบ้างนะคะเป็นแซลมอนนึ่งมะนาวบ้างนะคะแล้วก็ใบเตยค่ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งแบบโอเคคนเดินตลาดอาจจะแบบแล้วยังไงมันมัน Amazing ยังไงหรออะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เดินตลาดอย่างเดียวนะคะการเห็นใบเตยแบบเยอะๆแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เห่อทำขนมมากนะคะเมนูหนึ่งซึ่งทำแล้วประทับใจมากและภูมิใจในตัวเองมากก็คือบัวลอยนะคะบัวลอยมะพร้าวอ่อนอันเนื่องจากว่าเป็นคนไม่รับประทานไข่หวานก็เลยจะแบบเออไม่ชอบนะคะก็เลยจะทำเฉพาะที่ตัวเองชอบแล้วคือสีอะค่ะของบัวลอยที่เราทำเองมันก็จะเป็นสีแบบอัญชันนี่ออกสีม่วงๆฟ้าๆนิดนึงนะคะแล้วก็มีสีเขียวของใบเตยซึ่งเราคั้นเองนะคะมันก็จะหอมมากๆแล้วก็มีเป็นแบบสีเหลืองที่ทำจากฟักทองนะคะเอามาปั้นเองแล้วก็เอาไปทำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากเราเคยคิดว่าเฮ้ยมันยุ่งยากมันอะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ง่ายนะคะอย่างกะทิเนี่ยต้องบอกว่าเออไม่ได้คั้นเองนะคะก็ใช้กะทิกล่องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมีความใบเตยสดคั้นอัญชันเองใบเตยเองแล้วก็ปั้นฟักทองเองนะคะรู้สึกว่ามันมีคุณค่านะบ้านไหนที่มีเด็กๆเนี่ยน่าจะเป็นอีกกิจกรรมนึงซึ่งทุกคนน่าจะ enjoy นะคะเพราะว่าต้องใช้ปั้นต้องผสมสีต้องอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบตอนที่เราปั้นเองเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะมันเหมือนแบบปั้นดินน้ำมันเลยแล้วก็แต่ว่ามันรับประทานได้ด้วยนะคะอันนี้ใครบ้านมีลูกเล็กนะคะลองเอาไปเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเผื่อตอนนี้คือทุกคนคงคิดว่าเมื่อไหร่จะเปิดเทอมสักทีนะคะหลายคนบ่นเลยนะคะเพื่อนเองตอนนี้ก็คิดว่าเออบัวลอยนะคะลองไปทำดูก็สนุกดีนะคะแถมนะคะที่ตลาดเนี่ยตอนนี้ก็ เชื่อว่าเขามีขนมอะไรเยอะแยะจนแบบคือทุกคนคงรู้จักแล้วนะคะ แต่อันนึงที่ประทับใจมากก็คือซอฟต์เค้กที่เป็นคล้ายๆกับขนมไข่นะคะ ร้านน้องคือเข้าไปในตลาดปุ๊บอยู่เจอเลยนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันจืดๆมันจางๆ แต่เอมอะชอบ texture ความนุ่มของมันนะคะ มาทานกับกาแฟดำนี่ก็จะแบบเอ้ยดีนะคะ หรือว่าบ้าบิ่น หรือว่ากุยช่ายอาม่านะคะ ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาดังนะคะ จนเห็นคนต่อแถว เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแบบโดนสังคมแบบกดดันนะคะ เราก็เลยไปต่อแถวบ้าง แล้วก็เออกินแล้วแบบเอออร่อยนะคะ ใครที่มีเวลานะคะ ลองไปเดินตลาด คือก็ป้องกันตัวเองนะคะ ใส่มาสนะคะ หรือบางคนอาจจะใส่ถุงมืออะไร แต่ว่าตลาดสามย่านก็เป็นตลาดที่เขาก็วัดอุณหภูมินะคะ มีแบบล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้าตลาด รู้สึกว่าคัดกรองประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องออกไปบ่อยนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็พอ ก็เป็นความสนุกอันนึงที่มาแบ่งปันนะคะ อีกอันนึงนะคะ อีกกิจกรรมนึง ซึ่งเอ็มรู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้แม้ว่าเราจะคอนคออยู่นะคะ หรือเรามีประชุม ถ้าเราไม่ได้เปิดกล้องนะคะ เราก็สามารถที่จะยืดได้ อันนึงซึ่งรู้สึกดีใจที่ตัวเองซื้อไว้ก่อนที่จะล็อกดาวน์นะคะ ก็คือยางยืดเส้นหรือว่า elastic band นะคะ อันนี้คือแบบดีมากเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็น office syndrome นะคะ แล้วก็นั่งแบบอย่างเอมแบบบางทีอ่ะ แปดโมงรู้ตัวอีกที สามทุ่มนะคะ อย่างเงี้ยคือแบบนั่งนานประชุมหรือว่าทำงานจนเพลินนะคะ ก็บางทีก็จะมีแบบปวดไมเกรนนะคะ ปวดไหล่ปวดอะไรอย่างเงี้ยก็ยืดเส้นระหว่างเวลาที่แบบทุกคนประชุมอยู่นะคะ ก็ยืดไปนะคะ กลายเป็นว่าในทุกๆสัปดาห์นะคะ ที่เอ็มจะเรียนโยคะนะคะ สัปดาห์ละครั้งเป็นวันอาทิตย์หรือวันเสาร์อะไรประมาณนี้คุณครูมาสอนที่บ้าน กลายเป็นว่าตอนนี้ยืดดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นแม้ว่าเราจะอ้วนขึ้นจากอาหารที่เราทำนะคะ แต่ว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้นยืดหยุ่นดีขึ้นจากการที่แบบค่อยๆยืดอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องยืดนานแต่แบบเรายืดบ่อยๆนะคะพอยืดแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถทำท่าโยคะต่างๆที่เราแบบเอ้ยไม่เคยทำได้ล่าสุดทำสะพานโค้งได้นะคะนี้ภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ อันเนื่องจากการแบบฝึกเปิดไหล่อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เลยแบบเออการอยู่บ้านมันก็ดีเหมือนกันที่เราได้ยืดเส้นเบื่อแล้วก็ <laughs> ยืดยังยืดสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ใครสนใจนะลองทำดูเพราะว่ามันดีกับสุขภาพเราจริงๆ โดยเฉพาะคนที่เป็น ออฟฟิศซินโดรมแบบเอมนะคะ ที่นั่งนานๆก็จะแบบเอ้ยเริ่มปวดไหล่ขึ้นมาแล้ว กำลังจะเป็นไมเกรนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ การยืดเหยียดนะคะ การยืดเส้น แล้วก็การฝึกโยคะบ้างเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราดีขึ้นจริงๆนะคะ โอ้โห เมาส์มานานมาก ก็คิดว่านี่ก็เป็นสัพเพเหระนะคะ ชวนคุย แล้วก็ใครที่แบบตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ หรือว่าเบื่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือทุกคนเป็น มาสเตอร์เชฟแหละ เอมเชื่อเนอะ เราก็รู้สึกว่าอ่ะพอเราทำกับข้าวได้ประมาณนึง มันก็ต้องกลับมาเรื่องกินดีกินคลีนนิดนึงนะคะ อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ จริงๆอ่ะปกติเป็นคนพยายามจะกินหวานให้น้อยนะคะ แต่ว่าบางทีอ่ะเวลาเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย แม้ว่าเราจะทานกาแฟดำโดยปกตินะคะเราจะมีความเบื่อกาแฟดำอีกละ อเมริกาโน่อีกละนะคะ เราเปลี่ยนจากกาแฟดำแบบดำเลยไม่ใส่น้ำตาลเลยก็มาใส่น้ำผึ้งบ้างให้มันหอมนะคะ ล่าสุดก็ไปค้นเจอว่าที่บ้านมีน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะ ก็ลองเอามาใส่เออหอมดี แล้วก็มีความหวานแถมมันเป็นน้ำตาลแบบ low จี ไอ ก็คือโครงสร้างของน้ำตาลมันค่อนข้างจะเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนนะคะ มันก็เลยทำให้น้ำตาลเราไม่ตกเร็วนะคะ กว่ามันจะย่อยกว่ามันจะอะไร แล้วก็มันก็ดีต่อสุขภาพด้วยสำหรับคนที่แบบยังติดหวานอยู่นะคะ แต่ของเอมก็ใส่อย่างน้อยนะคะ อีกอันนึงอ่ะที่เอมทำแล้วแบบเออเนี่ยพอเรื่องน้ำตาลแล้วนะคะ มันก็ลิงก์มากับการทำโฮมคาเฟ่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้เนื่องจากเป็นคนชอบสะสมชาบ้าง สะสมเม็ดกาแฟบ้างนะคะ ตอนนี้เหมือนได้ระบายสต็อกของตัวเองเลยนะคะ ก็บางทีก็เบื่อกาแฟก็มาชงชานะคะ ล่าสุดทำ Earl Grey Milk Tea นะคะ ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่มีแบบชาขมๆนิดนึงนะคะ แช่จากสองซอง แล้วก็แช่ไว้ แล้วก็ตีฟองนมนิดนึงนะคะ ใครติดหวานก็เอมใช้แบบนมหวานไทยเดนมาร์กนะคะ มาตีฟอง แล้วก็เทชา Earl Grey นะคะ ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ top ด้วยฟองนมแบบไทยเดนมาร์กนะคะ อร่อยมาก ดีมากๆเลยนะคะทุกคนอยากให้ลองไปทำดูนะคะ เอ็มแอบโพสต์สูตรไว้ใน Twitter ของตัวเองด้วยนะคะ Keep Me Busy Podcast นะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าสัพเพเหระมากนะคะ อี พี นี้ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบ relax ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองมีความสุข เอ็มเชื่อว่าทุกคนน่ะมีแนวทางที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ใครที่แบบกำลังเครียด กำลังท้อนะคะ ลองหันไปดูคนที่เขาแบบทุกข์กว่าเรานะคะ ลำบากกว่าเราแล้วก็แบ่งปันได้ก็แบ่งปันนะคะ เดี๋ยวนี้มันสะดวกมากนะคะ ว่างๆเราก็บริจาคนะคะ บริจาคเงินได้นะคะ เอ็มก็อย่างคุณพี่เก็บขยะนะคะ ที่หมู่บ้านก็มีจัดแพ็คมาม่าปลากระป๋องไปเพื่อขอบคุณพี่ๆเขานะคะ ที่ยอมเหนื่อยนะคะ ยอมเสี่ยงเนาะต่อเชื้อโรคต่อแบบขยะอะไรต่างๆ แล้วก็ขอบคุณเขาที่แบบมาช่วยเก็บขยะให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นๆได้นะคะ ใครที่เหงาหรืออะไรนะคะ ก็แวะมาคุยกันใน Keep Me Busy Page ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ